สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเมย์นะคะ ครูเมย์ก็จะมาอธิบายวิธีการทำข้อสอบใน Google ฟอร์ม ให้นักเรียน ดูนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำข้อสอบไม่ได้ เรามาดูกันค่ะ
สำหรับวิธีการทำข้อสอบใน Google ฟอร์ม นะคะ ก็ให้นักเรียนเข้าไปที่ลิงก์นะคะ ที่ครูเมย์ส่งให้นะคะ เข้าไป กดเข้าไปนะคะค่ะ มาถึง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ครูเมย์เอาตัวอย่างข้อสอบวิชาการงานมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูนะคะบนหัว ข้อสอบก็จะบอกว่าแบบทดสอบเก็บคะแนนกลางภาค 1/2564 วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 แล้วก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะคะ ข้อสอบมีจำนวน 15 ข้อ 15 คะแนน แล้วก็มีคำว่าจำเป็นจุดสีแดงๆนี้ก็คือให้นักเรียนตอบให้ครบทุกข้อนะคะ ถ้าไม่ตอบนักเรียนจะไม่สามารถส่งคำตอบได้นะคะ ถ้าลืมข้อใดข้อหนึ่งนักเรียนก็จะไม่สามารถส่งคำตอบได้ ฉะนั้นนักเรียนต้องตอบให้ครบทุกข้อนะคะมาดู ข้อแรกตัวแรกที่นักเรียนต้องเติมนะคะ ชื่อสกุล นักเรียนใส่ชื่อตนเองไปค่ะ เช่นนะคะ คุณครูเมย์สมมุตินะคะเด็กชาย สมมุตินะคะ ธีวรา สุจ รี ใส่ชื่อนามสกุลเสร็จแล้ว เรามาดูตัวต่อไป เลขที่ตรงนี้ เลขที่อะไร ธีวราเลขที่ 1 ก็ให้ติ๊กตรงเลข 1 นะคะ จากนั้นก็เลื่อนลงมา ข้อที่ 1 ต่อมาก็จะเป็นวิธีเป็นข้อสอบแล้วนะคะ ข้อที่ 1 1 ถึงข้อที่ 15มีทั้งหมด 15 ข้อตัวนี้นะคะ นักเรียนก็อ่านโจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 ถามว่าอะไร ข้อใดเป็นงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวทั้งหมดตัวอย่างเนาะ เขาก็จะมีช้อยให้ 1 2 3คำตอบก็คือข้อที่ 3 การกวาดบ้าน การล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร อันนี้คือ งานบ้านทั้งหมดนะคะ นักเรียนก็ติ๊กลงไป สมมุติว่านักเรียนทำไปเรื่อยๆ ทำไป นะคะ ทำไปเรื่อยๆ อันนี้คุณเมย์ไม่ได้อ่านเนาะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ จน ครบแล้ว ถึงข้อ 15 แล้ว กดส่งตรงนี้ค่ะ ข้างล่างจะมีคำว่าส่งสีแดงๆ ให้นักเรียนกดส่ง อ้าว แต่มันไม่ไป มันก็จะเด้งมาข้อที่ 9 นักเรียนลืมตอบข้อที่ 9 เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ถ้าเราไม่ทำทุกข้อนะคะ มันก็จะส่งไม่ได้ ข้อที่ 9 นักเรียนก็กลับมาอ่านข้อ 9 ตรงนี้ แล้วก็ตอบไปสมมุตินะคะ ตอบไปแล้วก็กดส่งใหม่ ครั้งนี้ส่งได้ เพราะนักเรียนทำทุกข้อ อันนี้ หน้านี้ก็จะบอกว่าแบบทดสอบเก็บคะแนนกลางภาค 1/2564 วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อย 1 วิชานะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำข้อสอบใน Google ฟอร์ม นะคะครูเมย์ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบให้ได้เต็มกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ไปก่อนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการสอบสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย